ข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะมีการขยับ full retirement จนถึงอายุ 70 Are you ready to be the senior? เราพร้อมหรือยังคะ เตรียมตัวพร้อมหรือยังที่จะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ในประเด็นของผู้สูงอายุค่ะ Are you ready to be the senior? เราพร้อมหรือยังคะ ที่จะเป็นผู้สูงอายุ ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่ะ December 5th 2024 วันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคม 2567 ค่ะ ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อีกไม่นานนี้ก็จะเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสในแถบนี้ค่ะ เขาเริ่มที่จะตกแต่งไฟคริสต์มาสกันแล้วนะ เพื่อนบ้านก็หลายหลังค่ะ มีการติดตั้งตกแต่งกันอย่างสวยงามแล้วค่ะ วันนี้ก็คิดถึงค่ะ คิดถึงทุกคน ก็อยากจะมาพูดคุยบ้าง เพราะว่าหลายวันแล้วไม่ได้ทำคลิปอย่างนี้ออกมานะคะ เมื่อเช้านี้ได้นั่งคุยกับคุณสามีเหมือนกันค่ะ ในประเด็นของความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุในปัจจุบันที่เราเห็นและตัวเราเอง เราจะอยู่ยังไงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี จากการที่ได้เสนอเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณมากนะคะที่หลายๆคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็หลายๆคนเราก็ได้รู้จักกันนะคะ จะเห็นว่าในขณะนี้เนี่ยจำนวนคนไทยที่มาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะ ก็เริ่มที่จะเป็นวัยผู้สูงอายุกันเยอะนะคะ พวกเรามาอยู่กันยาวนานพอสมควร บางท่านเนี่ยมีอายุ 70-80 โอ้โห เรามีความรู้สึกว่าเขามีประสบการณ์ในประเทศนี้เยอะมากค่ะ อยากให้มาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ เพราะว่าคงจะมีพวกเราคนไทยหลายคนนะคะ ที่ย่างเข้าสู่วัยนี้ แล้วก็คงอยากได้ข้อมูล แล้วก็จะได้เตรียมตัวกันถูกต้อง ผู้สูงอายุที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีวิธีการบริหารจัดการได้ดีมาก ฐานของเขาแน่นค่ะ เขาก็ไม่กังวลอะไรมาก ตอนนี้ก็มีแอบกังวลนิดๆค่ะ เรื่องของการ early retire ซึ่งยังคงอยู่ที่อายุ 62 หลายต่อหลายคนเนี่ยค่ะ เสียชีวิตไปก่อน Social Security หรือว่าเงินที่เขาทำงานไว้ แล้วก็เสียภาษีไว้ก็ไม่ได้นำมาใช้เลย ก็เลยคิดว่า 62 เราก็ควรที่จะดึงมาใช้ได้แล้ว เพราะว่าสามีของคิตตี้ค่ะ ก็คือ Early Retire เมื่ออายุ 62 เช่นกันค่ะ ก็ได้ใช้มา 6 ปีแล้วค่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เราทำงานไว้อย่างหนักแล้วเราก็ได้ใช้เงินจำนวนหนึ่งเสียภาษี แต่ถึงวันที่เรามีสิทธิ์ เราก็อยากใช้สิทธิ์ของเราใช่ไหมคะ แอบหวั่นๆนิดๆค่ะว่า full retirement เนี่ยมันเริ่มขยับจากเดิมค่ะ รุ่นของคุณสามีนี่ full retirement คือ 65 แล้วก็ขยับมาเป็น 66 แล้วก็ขยับมาเป็น 67 ในปัจจุบัน ซึ่งข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะมีการขยับ full retirement จนถึงอายุ 70 คือทำให้สวัสดิการของผู้สูงอายุที่จะได้ Medicaid Medicare ก็คือการดูแลเรื่องของการรักษาพยาบาล ค่ายา ค่ารักษา ค่าหมอ ค่าโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ขยับขึ้นไปให้ช้าลง คุณสามีตอนนี้ก็สบายแล้ว เพราะว่าเขาได้ Medicare มาตั้งแต่ตอนอายุ 65 มีคำถามว่าเราพร้อมหรือยังคะ เตรียมตัวพร้อมหรือยังที่จะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุสำหรับคุณคิตตี้กับสามีก็ได้เตรียมตัวกันมา มากกว่า 10 ปีนะคะ คือคิตตี้เปิดร้านอาหารค่ะ ไม่มี 401k ช่วงนั้นก็ได้ปรึกษาที่ปรึกษาการเงินเขาก็ให้คำแนะนำค่ะว่าให้เราเปิด Account IRA คือ Individual Retirement Account หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือบัญชีเกษียณส่วนบุคคล IRA เนี่ยมันมี 2 แบบใช่ไหมคะ ก็คือ traditional IRA แล้วก็มี Roth IRA Roth IRA กับ traditional IRA เนี่ยมันแตกต่างกันตรงเสียภาษีก่อนกับเสียภาษีหลัง คุณคิตตี้สมัยก่อนนี่ก็เปิด Account ของ traditional IRA ค่ะ ครั้งแรกเขาให้ 6,500 ก็หลังจากที่อายุเกิน 50 ปี ก็สามารถที่จะฝากสูงสุดได้ 7,500 เหรียญต่อปีเนี่ยนำมา deduct หรือว่ามาลดหย่อนภาษีจากรายได้ของเราค่ะ เราตัดสินใจที่จะทำ traditional เพราะว่าเราสามารถนำมาลดหย่อนภาษีในขณะที่เราทำงานได้เยอะ เราก็คิดเองค่ะ คิดเองว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อเราอายุมากขึ้น เราก็จะทำงานน้อยลง เมื่อเราทำงานน้อยลงค่ะ รายได้มันก็จะลดน้อยลงไปด้วย ดังนั้นเราอาจจะไม่มีความจำเป็น contribution ตรงนี้ค่ะ มาลดหย่อนภาษีใด ๆ เพราะว่ารายได้เราของเรามันก็ไม่สูงที่จะต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงที่เราคิดกันนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลแต่ละครอบครัวเลยค่ะ ว่าจะฝากแบบ Roth IRA หรือจะฝากแบบ Traditional IRA ก็เป็นโจทย์ของแต่ละท่านค่ะนำไปพิจารณาว่าตัวไหนที่เหมาะสมกับชีวิตของเรามากที่สุด ยอด maximum ของการฝาก IRA นะคะ มีการปรับเปลี่ยนตัวเลข ดังนั้นเนี่ยเราต้องคอยอัปเดตค่ะ ในปัจจุบันนี้คนที่อายุ 50 ปีขึ้นไปสามารถฝากได้ถึง 8,000 เหรียญแล้วค่ะสำหรับช่วงอายุที่เราจะต้องดึงเงิน IRA ของเราออกมาใช้เนี่ยนะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนค่ะ จากเดิม 70 มาเป็น 72 มาเป็น 73 ในปี 2023 เนี่ยนะคะ และในปัจจุบันค่ะ คนที่เกิด 1960 หรือเกิดหลังจากนั้นนะคะ เขายืดอายุค่ะ ที่จะดึงเงิน IRA ออกมาใช้ได้ถึง 75 ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนค่ะ เวลาเราถอนเงินมาใช้อะค่ะ เราต้องเสียภาษี ถือว่าตรงนั้นเป็นรายได้ ดังนั้นถ้าเราสูงอายุแล้วรายได้เราไม่เยอะ rate ของการเสียภาษีมันก็ไม่สูงด้วย แล้วแต่ความคิดค่ะ อันนี้เป็นโจทย์ของแต่ละท่านที่ต้องกลับไปคิดเองค่ะว่าเราอยากจะฝากชนิดไหน แต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น traditional หรือ Roth IRA ล้วนแล้วแต่ดีทั้งนั้นค่ะ เพราะเป็นสิทธิ์ของชาวอเมริกัน ใครก็แล้วแต่ที่ได้ฝากIRA ไว้แล้วเนี่ย ก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยฝากเลย ลองศึกษาข้อมูลดู วางแผนชีวิตไว้นานๆค่ะ เวลาเราสูงอายุแล้วจะได้อยู่อย่างมีคุณภาพค่ะ ผู้สูงอายุที่อยู่รอบๆตัวเราเพื่อนเรานะวันนี้เนี่ย บางคนมีความสุขมาก วางแผนชีวิตไว้ดี มีทุกอย่างพร้อม บางคนยังต้องดิ้นรน บางคนยังมีความกระตือรือร้นในชีวิต บางคนก็อยู่ในสภาพที่น่าสงสาร ปัญหาที่เห็นชัดๆเลยคือเรื่องของสุขภาพ health แล้วก็เรื่องของการเงิน financial ที่มีเพื่อนท่านหนึ่งนะคะท่านก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้วางแผนนะคะ ท่านก็วางแผนเรื่องของการ retire อยู่มาวันหนึ่งอะค่ะ ท่านล้มค่ะ ล้มแล้วไม่สามารถเดินได้อีกเลย กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไป ถึงแม้ท่านจะมีเงิน retire นะคะ ที่เข้ามาเป็น passive income ทุกเดือนก็ตาม แต่สรุปว่าไม่พอค่ะคำว่าสุขภาพเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสุขภาพทางกาย และสุขภาพใจ ถ้าเราไม่รู้จักวางแผนให้ดีแล้วเราไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ของเราเนี่ยนะคะ เป็นไปได้เลยค่ะ เงินที่มีอยู่ก็อาจจะหมดไป นอกเหนือจากเงินไม่พอแล้วก็ยังติดลบในบัญชี ผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งนะคะ ก็ถูกสแกม ล่อลวง เพื่อนคิตตี้เล่าให้ฟังค่ะ ว่าเขาถูกล่อลวงและดึงเงินไปจากบัญชีที่เขาอุตส่าห์เก็บออมมาทั้งชีวิต นี่เกิดขึ้นในอเมริกานะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นปัจจัยต่างๆ ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงเมื่อเราเป็นผู้สูงอายุอะค่ะ เราพร้อมหรือยังคะที่จะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ <laughs> ตอนนี้มีความกังวลเล็กๆค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ Medicaid Medicare ทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปตามแผน 100% ใช่ไหมคะ เราต้องมี backup ค่ะ ถ้าผิดแผนแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไร คนบอกว่าเงินไม่สำคัญ ถ้าไม่มีเงินนะคะ ยากนะคะที่จะดูแลชีวิตของเราให้มีคุณภาพได้ค่ะ ไม่ทราบว่าพวกเราเคยได้ยินคำว่า stem cell ไหมคะ เพื่อนหลายท่านอยู่อะค่ะ ใช้ stem cell ฉีด stem cell ซึ่งกำลังศึกษาอยู่เหมือนกันค่ะว่ามันได้ผลมากน้อยแค่ไหน แต่ถามว่ามันแพงไหม มากค่ะ แต่ถามว่าคนที่เขาเตรียมไว้แล้วสำหรับสุขภาพเขาเองอะค่ะ เขาก็มีความสามารถในการจ่าย ทำยังไงให้เป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพจิตที่ดี เพราะว่าสุขภาพจิตกับสุขภาพกายอะมัน connect กันค่ะ มันเชื่อมกัน เป็นผู้สูงอายุแล้วว่าไม่มีเงินหรือไม่มีรายได้เพียงพอเครียดนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีรายได้น้อยจะไม่มีโอกาสที่จะมีความสุขนะคะ เราก็สามารถที่จะหาความสุขทำให้เรามีสุขภาพดีได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันและรู้จักคำว่าพอเพียง เราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือกำหนดชะตาชีวิตของเราได้ 100% หลายต่อหลายคนเจ็บไข้ได้ป่วย ในขณะที่ไม่มีลูกไม่มีหลาน ไม่มีครอบครัวดูแล สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดฝันไว้ก่อน สมัยก่อนคุณคิตตี้ทำงานเครียดมากค่ะ เครียดจากการทำงาน อยู่กับความเครียดนะคะ อยู่กับงานที่หนักมากกว่า 13 ปีค่ะ ก็ตัดสินใจขายกิจการออกหมดเลยค่ะ คุณคิตตี้เป็นคนชอบถ่ายทอดอะค่ะ มีอะไรดีๆก็อยากบอกต่อหลังจากที่มีเพื่อนชวนค่ะ มีเพื่อนชวนก็เลยมีวันนี้ค่ะ เริ่ม ช่องนี้ค่ะ จาก การทำงานไม้ เพราะครอบครัวของเราค่ะ มีอุปกรณ์การ ทำงานไม้ เยอะมากค่ะ แต่ไม่ค่อยได้ออกมาใช้ รู้สึกว่าเครื่องมือมันอยู่เฉยๆอะเรา เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่า ก็เลยเริ่ม ที่จะลงมือเองค่ะ ก็ทำสำเร็จไปหลายชิ้นนะคะ ตอนนั้นมีความสุขมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าสนุกอะค่ะ สนุกมากที่ทำแล้วมันผลงานมันสำเร็จแปลกใจ สมัยก่อนคนเคยพูดบอกว่าเป็นผู้สูงอายุอะค่ะ ต้องหาอะไรทำไม่งั้นจะหงอย เรื่องจริงค่ะ เราก็จะมีความรู้สึกมีความสุข แล้วก็ ปลื้มใจค่ะ เวลาผลงานมันออกอย่างเงี้ยค่ะ แต่เนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องของ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือ เพราะว่าเครื่องมือที่ทำงานไม้อะค่ะ มันค่อนข้างอันตราย งานไม้ก็เลยตอนนี้เป็นหน้าที่ของคุณสามีไป ส่วนคิตตี้เองก็เลยมาทำเรื่องของเค้กค่ะ ทำสนุกค่ะ ลงเรียนหลายคลาส ซึ่งปกติแล้วเป็นคนที่มีพื้นฐานในการทำเค้กอยู่แล้วค่ะ ก็ยิ่งสนุกไปกันใหญ่ค่ะ ไปเรียนมาแล้วก็นำมาเผยแพร่ให้ฟรีๆ มีความสุขค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจ ขายกิจการออกไปเนี่ย ก็สองคนตายายเนี่ยค่ะ ก็ได้วางแผนกันเรียบร้อยแล้วว่าเราต้องไม่มีหนี้ บ้านจะต้องไม่มีการผ่อนแล้ว รถก็ต้องไม่ผ่อน แล้วต้องไม่มีหนี้สินใดๆในบัตรเครดิต และก็แน่ใจว่า ไม่มีภาระ ที่จะต้องจ่ายรายเดือนใดๆ ยกเว้น เรื่องของ utility ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ เรื่องของ ประกันต่างๆ insurance ซึ่งเราจำเป็นต้องจ่าย คือเราจะต้องให้แน่ใจค่ะว่า เมื่อเราไม่ทำงานแล้วเนี่ย รายรับกับรายจ่าย มัน สมดุล นอกเหนือจากการที่เราได้ดูแลสุขภาพของเราเอง เรื่องของอาหาร เรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของการ นอนหลับให้เพียงพอ หรือว่าเรื่องของการนั่งสมาธิอะไรต่างๆ เหล่านี้ค่ะ คือเราดูแลอยู่แล้วล่ะ แต่เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งหรือวันใดเนี่ยค่ะ มันจะมีเซอร์ไพรส์ขึ้นมา หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คิดฝันไว้ก่อนนะคะ อย่างเพื่อนคิตตี้อะค่ะ อยู่ๆก็มีเรื่องของนิ่วในไต นะคะ ทั้งๆที่เขาก็ดูแลตัวเอง อย่างสม่ำเสมอ ดูแลตัวเองดีมากนะคะ ออกกำลังกาย นั่งสมาธิทุกอย่างค่ะ แต่อยู่ๆก็มีนิ่วเกิดขึ้นนะคะ แล้วนิ่วไม่หลุดก็ต้องไปผ่า อย่างเงี้ยค่ะ ดูแลตัวเองดีนี่แหละค่ะ แต่ว่าอยู่ๆก็มีปัญหาเรื่องมะเร็ง ยาบางตัวหรือว่าการให้บริการบางอย่างเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเบิกได้ทั้งหมด ถามว่าเรามีการเตรียมพร้อมตรงนี้ไว้หรือเปล่า เพราะว่าในอนาคตเนี่ยผู้สูงอายุอะค่ะ จะมีอายุยืนขึ้นอะไรคะ มันมีตัวช่วยเยอะค่ะ แล้วในอนาคตเนี่ยหลาย ๆ คนบอกว่าจะใช้ robot ใช้หุ่นยนต์เรื่องของ Financial นี่สำคัญที่เราจะต้องเตรียมไว้ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมวิดีโอ และก็ขอบคุณอย่างสูงสำหรับทุกๆท่านที่จะมาช่วยกันแชร์ประสบการณ์และความคิดเห็น เพื่อเป็นความรู้และวิทยาทานให้กับคนอื่นๆนะคะ ได้เตรียมตัวกันต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ